บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาท่านโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ ก็เป็นเวลาที่ใกล้ที่จะเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าก่อนที่เราจะเจริญพระกรรมฐานกัน วันนี้ผมก็ขอจะย้ำเรื่องการตายครั้งที่สาม ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะได้เป็นนิทัศนะ หรือว่าเป็นบทตัวอย่าง แต่ความจริงการเล่าถึงการเรื่องผ่านการตายมานี้ ก็ขอได้โปรดอย่าคิดว่าผมอดอ้าง แต่ความจริงมีความประสงค์อยู่อย่างเดียว นั่นก็คือจะแนะนำถึงความรู้สึกที่เคยผ่านมา เพื่อเป็นการศึกษาได้รับทราบว่าอาการที่เราจะตายแต่มันมีความรู้สึกเป็นยังไง สำหรับวันนี้จะขอเล่าเรื่องตอนที่ตายครั้งที่สี่ แต่ความจริงตอนนี้ไม่ได้ตายจริง เป็นแต่เพียงว่าเตรียมตัวเพื่อจะตายเท่านั้น นี่มาตอนใช้คำว่าเตรียมตัวเพื่อจะตายก็อย่าเพิ่งคิดว่าผมเตรียมตัวเพื่อจะฆ่าตัวตาย ความจริงมันจะตายของมันเองแต่มันไม่ตาย เรื่องตอนนี้ก็มีว่าในสมัยปีพ.ศ. 2512 ตอนนั้นผมไม่อยู่ที่วัดท่าซุงนี้แล้ว เห็นจะเป็นเดือนเมษาและมีนาผมจำไม่ได้แน่ ท่านพระครูวิชาญชัยคุณ วัดปากคลองมะขามเฒ่าได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นเอก ท่านก็มานิมนต์ให้ไปในงานของท่าน อากาศมันร้อนแสนจะร้อน ผมมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือโรคความดันต่ำ สำหรับโรคความดันต่ำนี้เป็นภัยอย่างหนักคือความร้อน ถ้าถูกความร้อนหนักๆแรงมันจะหมดไปเฉยๆ เป็นอันว่าเลือดเลี้ยงสมองไม่พอกำลังก็จะตกไป ขณะนั้น ที่วัดท่าซุงนี่ยังไม่มีอะไรเพราะว่าผมมาปีพ.ศ. 2511 คือ 25 มีนาคมปีนั้น ก็มาเริ่มจัดทำของเล็กๆน้อยๆขึ้น แล้วก็ทำกระท่อมน้อยๆที่โคนโพ แล้วก็มีกระท่อมหลังเล็กที่ไม่มีฝาที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เมื่อไปงานท่านพระครูวิชาญชัยคุณ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงรู้สึกว่าไม่สบายมาก เพราะว่าความร้อนจัดมีความเพลียเกิดขึ้น จึงได้เดินทางกลับวัด เมื่อเดินทางมาแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่กับใครมากอยู่กับพี่ชายคนหนึ่งที่คือพี่วง อยู่ด้วยกันสองคนเท่านั้น เมื่อขึ้นมาถึงที่พัก ก็รู้สึกว่าอาการเพลียมีมากขึ้น ผมก็นอนในกระต๊อบหลังเล็กโคนโพที่ไม่มีฝา ที่เอาเตียงไปวางไว้ที่นั่นหนึ่งเตียงไว้สำหรับรับแขกตอนกลางวันเป็นประจำ เสียงพี่ชายผมฟันไม้ ผมได้ยิน แล้วก็นั่งทำอะไรอยู่ผมก็รู้เรื่องระยะแรก แต่แล้วว่าเมื่อนอนไปอาการเพลียเกิดขึ้น รู้สึกว่าใจไม่ได้วิวแต่ว่าใจมันเต้นเบาลง สายตาเริ่มสั้นขึ้นมาทีละน้อยละน้อย อาการคราวนี้เป็นอาการเช่นเดียวกับเมื่อคราวตายครั้งที่สอง เพราะว่าเวลาที่ตายครั้งที่สองก็รู้สึกมีสภาพเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นเป็นโรคท้องเดิน แต่ความจริงคราวนี้ไม่ได้เป็นโรคท้องเดินเป็นโรคถูกความร้อนจัด เพราะอาศัยความดันโลหิตต่ำ เมื่อความร้อนจัดเกิดขึ้นเส้นโลหิตพองตัวเลือดเลี้ยงสมองไม่พอ มันก็สิ้นกำลัง แต่ผมก็ไม่ได้บอกใคร เมื่อนอนไปเห็นร่างกายมันมีสภาพเพลียจัดใจละเหี่ยมาก ก็มีความรู้สึกในใจ ว่าสภาพของร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นสุขเลย มันมีสภาพเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา และเราก็เป็นทาสมันอยู่เสมอ นี่สภาพของร่างกายถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ควรจะยึดถือมันอะไรเป็นสำคัญ ยังมีความรู้สึกในใจว่า ถ้าเองอยากจะพังก็เชิญพัง เพราะข้าเป็นทาสเองมานานแล้ว สันดานความชั่วของเจ้าคือขันธ์ห้า มันไม่มีความกตัญญูรู้คุณ หมายความว่าตั้งแต่เกิดมา ข้าเลี้ยงเองทุกอย่างจะกินอาหารอะไรข้าก็ให้ จะต้องการผ้าผ่อนท่อนสบายประเภทใดก็หาให้ จะมีความปรารถนาอย่างใดก็ให้ทุกอย่างแต่ว่าขันธ์ห้าไม่เคยปราณี เรื่องความป่วยไข้ไม่สบายนี้เราไม่ต้องการแต่ขันธ์ห้ามันก็ยัดเยียดให้อยู่ตลอดเวลา เรื่องความเร่าร้อนจากความหิวความกระหายก็ดีปรากฏว่าขันธ์ห้านี้ยัดเยียดความทุกข์ให้เสมอ เวลานั้นมีความรู้สึกว่าถ้าขันธ์ห้ามันพังซะได้แล้วก็จะมีความสุข ความรักในขันธ์ห้าไม่มีในจิต ความห่วงใยในทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆไม่มีความรู้สึกในจิต ความที่ห่วงใยใครๆทั้งหมดไม่มีความรู้สึก มีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าถ้าขันธ์ห้ามันพังเสียได้เวลานี้เราก็จะมีความสุข เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราจะได้จากเจ้านาย หรือว่าผู้บังคับบัญชาที่เต็มไปด้วยความเครียด เต็มไปด้วยความอำมหิตโหดร้ายคือขันธ์ห้า เวลานั้นจิตใจไม่ได้ห่วงใย อาการมันปรากฏต่อมานั่นก็คือสายตามองสั้นเข้ามาทุกทีทุกที และว่าเรื่องทุกขเวทนาในใจไม่มี กายมันจะมีทุกขเวทนาอะไรนั่นไม่ทราบ เพราะไม่ได้สนใจ หากว่าท่านจะถามว่าผมเข้าฌานสมาบัติอันดับสูงหรือ ผมก็ตอบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ฌานไม่ใช่สมาบัติไม่ใช่อะไรทั้งหมด เว้นแต่มีความรู้สึกอย่างเดียว ว่าขันธ์ห้ามันจะพังก็ดีแล้ว เพราะเราเป็นทาสมันมานาน ถ้ามันพังคราวนี้เรากับมันก็จะขอหย่าร้างกันเด็ดขาด จะไม่ขอมีขันธ์ห้าเพื่อความเป็นทาสมันต่อไป เมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์ใจก็เป็นสุข กำลังมันก็สิ้นไปทีละหน่อยละหน่อยสายตามองสั้นเข้ามาทุกทีทุกที จนกระทั่งพี่ชายผมกำลังฟันไม้โปกโปกอยู่ใกล้ความจริงเวลานั้นได้ยินเสียงถนัด ผมเริ่มไม่ได้ยินเสียง ตายมองเห็นพี่ชายทำงานรางๆผลที่สุดก็มองไม่เห็นซึ่งห่างอยู่กันประมาณ3 เมตรเท่านั้น ขอโทษ นั่งอยู่ห่างกันประมาณ6 เมตร มันก็ไม่ไกลนักแต่ฟันไม้เสียงดังผมเริ่มไม่ได้ยินและมองไม่เห็น วันนี้สุดสายตามันสั้นเข้ามาจนกระทั่งมองเห็นช่วงระยะประมาณ2 เมตรขึ้น1 วา ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่า มันนึกในใจ สำหรับใจไม่มีความรู้สึกอะไร เพราะว่า เราตัดสินใจแล้วว่าขันธ์ห้าพังก็ดีเพราะมันเป็นนายที่ร้ายกาจมาก มาช่วงนี้เองเกิดความรู้สึก ว่านี่ความตายหรือการสลายตัวของเจ้าเข้ามาถึง คือประสาททุกส่วนของร่างกายมันจะเริ่มหยุดดีแล้ว ฉันขอลาขันธ์ห้าขันธ์ห้ากับฉันเลิกกันตั้งแต่วันบัดนี้เป็นต้นไป เมื่อพังเสียได้ก็ดีเราคอยเวลานี้มานานแล้ว พอมีความรู้สึกเท่านี้แทนที่สายตามันจะสั้นเข้ามา สายตากลับยาวออกไป มองเห็นไกลออกไปเห็นพี่ชายที่กำลังทำงาน ได้ยินเสียงที่แกกำลังฟันไม้มองไกลออกไปทุกขณะจนกระทั่งเข้าถึงสภาพปกติ ตอนนี้ก็รู้สึกเสียดาย คิดว่าทำไมหนอเจ้าขันธ์ห้ามันจึงไม่พัง แต่ถ้าว่าถ้าเราจะไปทำให้มันพังก็เป็นอัตตนิบาตกรรมซึ่งเป็นการไม่สมควรพระพุทธเจ้าทรงปรับเป็นโทษ เมื่อสายตาขยายยาวไปเป็นปกติสภาพของอารมณ์จิตใจคือร่างกายก็เริ่มมีกำลัง เป็นอันว่าความตายยังไม่เข้ามาถึง แต่มันก็กำลังจ้องอยู่เฉพาะแค่เวลาระยะ2 เมตรเท่านั้นเอง มันหยุดยืนอยู่ชั่วระยะไม่ถึง10 นาทีมันก็ถอยหลังออกไป พอสายตายาวไปเป็นปกติประสาทหูฟังเสียงได้เป็นปกติก็มีความรู้สึก ว่าเจ้าขันธ์ห้าจังไร เองจะสลายตัวทำไมจึงไม่สลาย เราไม่มีความห่วงใยในเธอ เราไม่ต้องการในเธอ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ทรงห้ามปรามเรื่องทำอัตตนิบาตกรรม เราจะจัดการกับมันเสียเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เราจะพอจะมีความสุขที่จะละขันธ์ห้าที่เต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมีอาการไม่ทรงตัว เป็นแหล่งนำมาซึ่งความทุกข์ แต่การจะสิ้นทีบจักใสประสาทก็กลับเริ่มดีมาอย่างเดิมเป็นที่น่าเสียดาย ความเสียดายตอนนี้ไม่ใช่เสียดายขันธ์ห้าเสียดายความตาย ว่ามันน่าจะตายไปเสียเลยมันจะได้เหมาะดีกว่า เพราะความรู้สึกอย่างนี้ปรากฏขึ้น ก็มีความรู้สึกให้จุดหนึ่ง ตอนนั้นปรากฏว่าเห็นภาพพระ ลอยมาจากที่สูง ในแดนไกลแสงไกล แต่ว่าอยากไกลแสงไกลยังไงก็ตามทีก็รู้สึกว่าเห็นท่านชัด มีฉับพลันรังสีรัศมีหกประการปรากฏชัดลอยลิ่วลิ่วลงมา ลักษณะที่ลอยลงมาดูมันว่ามาช้าๆเห็นภาพพระก็รู้สึกชื่นใจ ว่าที่พึ่งใหญ่ของเราปรากฏแล้ว ต่อมาระยะประเดี๋ยวเดียวภาพพระนั่นก็ปรากฏเฉพาะหน้า ท่านยืนอยู่ในอากาศสูงขึ้นไปประมาณสัก 3-4 วา แต่ก็เห็นชัด มีความสวยสดงดงามเป็นประกณีพิเศษ อาศัยฉับพลันรังสีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์สวยงามมาก ความชื่นใจก็ปรากฏ เรื่องร่างกายจะตายหรือไม่ตายตอนนี้ไม่ได้คิด ก็คิดว่ามันจะอยู่ก็ช่างมันจะตายก็ช่างเป็นเรื่องของมัน เมื่อมันอยู่เราก็ไม่มีความรู้สึก เมื่อมันจะตายเราก็ไม่มีความเสียดาย คำว่าไม่รู้สึกหมายความว่ามันจะสุขหรือว่ามันจะทุกข์ก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่สนใจกับมัน เมื่อมันจะกินก็ให้มันกินมันจะร้อนมันจะอาบน้ำก็เอาน้ำมาอาบให้มันทำงานตามหน้าที่ ด้วยการที่จะห่วงใยร่างกายนี้ไม่มีสำหรับเรา ก็เห็นภาวะคือภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ผมไม่ได้ยืนยันกับท่านว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆ อาจจะเป็นนิมิตจากอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้เพราะจิตใจของผมรักพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ถ้าผมพูดมาตอนนี้ก็ขอท่านหลายโปรดอย่าเข้าใจว่าผมพยากรณ์ว่าตัวผมเป็นพระอรหันต์ ผมไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นพระอรหันต์และไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นพระทรงฌานตามที่เขาเล่าลือกัน ตอนนั้นผมมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าขันธ์ห้ามันเป็นโทษขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ขันธ์ห้ามันเป็นศัตรู เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูท่านทรงตรัสไว้อย่างนั้นอารมณ์ใจของผมมันก็ชินต่อทุกขเวทนาทุกอย่าง ตามที่จะเกิดจากความเหน็ดเหนื่อยจากร่างกายก็ดีความลำบากกายก็ดีความลำบากใจจากถ้อยคำที่ไม่เป็นที่น่ารักไม่เป็นที่น่าพอใจก็ดี อารมณ์ใจอย่างนี้มีความเคยชิน เมื่อกระทบกระทั่งเขาแล้วก็เกิดความไม่รู้สึก รู้สึกเฉยๆเป็นชื่อว่านินทาประสงสาถือว่าเป็นโลกธรรมดาเป็นธรรมดาของชาวโลก ความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์ต่างๆถือว่าเป็นธรรมดาของบุคคลที่เกิดมาในโลกต้องรับสภาวะอย่างนี้เหมือนกันหมด ทั้งนี้ก็เพราะว่าได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตมาตามนั้นก็มีความรู้สึกอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าผมจะพยากรณ์ความเป็นพระอรหันต์ของผมผมไม่เคยมีความรู้สึก จะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรนะไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวว่าผมกับขันธ์ห้าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นศัตรูของผมอยู่เสมอ แต่ผมก็ไม่เกลียดมันผมก็ไม่รักมัน ถ้าผมเกลียดมันผมก็ต้องฆ่ามันและฆ่ามันไม่ได้แล้วอาศัยมันอยู่ สมเด็จพระบรมครูปรับเป็นโทษก็เลยไม่ทำไม ก็เลยทำใจสบายๆก็คิดว่าถ้าอยู่ก็อยู่ไป ถ้าจะพังก็พังไปไม่เห็นจะอะไรมันจะเป็นยังไงก็ช่างหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนป่วยก็ป่วย เหนื่อยก็ช่างช่างมันทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคิดว่าชีวิตนี้ไม่กี่วันก็สลาย เมื่อชีวิตสลายเมื่อไรความสุขใจก็จะปรากฏเมื่อนั้น เหมือนกับคนที่กำลังอดน้ำแต่ทราบอยู่ว่าข้างในด้านหน้าโน้นจะมีแม่น้ำใสสะอาดมีน้ำมาก จะกินจะอาบได้จิตใจก็มีความสุขฉันใด กำลังใจของผมก็เป็นฉันนั้น ในเมื่อสติเป็นคืนตัวรูปพระพุทธเจ้าทรงปรากฏ อันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะว่าพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมา เป็นแต่เพียงเห็นว่าเป็นนิมิตในเป็นรูปพระพุทธเจ้ามีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ซึ่งเป็นของธรรมดาของบุคคลที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐานเข้าถึงจุดจะเห็นอยู่ได้เสมอ ความชื่นใจปรากฏ ตอนนี้เสียงองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัส ว่าสัมภเกสี ทุกทางร่างกายเท่านี้เธอมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มากหรือ ก็ตอบไปบอกว่า ก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์มากแต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย ไม่มีความหนักใจอะไรถ้ามีกำลังร่างกายอยู่ก็ทำงาน ถ้ามันไม่มีกำลังร่างกายก็จะนอน มันไปไม่ไหวถ้าร่างกายมันจะพังก็ไม่ห่วง เห็นท่านทรงแย้มพระโอษฐ์สวยงามมาก แล้วก็ทรงตรัสว่าการตายหรือว่าการทุกข์ การที่เสวย ทุกข์ในร่างกายอันเดียวหมายความว่าชีวิตนี้ มันยังมีความทุกข์น้อยกว่าที่จะต้องใช้กฎของกรรมต่อไป ว่ากฎของกรรมในอดีตชาตินับเป็นแสนกัป ที่เจ้าทำบาปไว้ในฐานะที่เคยเป็นนักรบ ฆ่าคนมาแต่ละชาติละชาตินับเป็นแสนชาติเจ้ายังใช้หนี้เขาไม่หมด ถ้าหากว่าเจ้ามีความห่วงใยในชีวิต จิตของเจ้าไม่พยายามหลีกหนีกรรมที่เป็นอกุศล ยังมีห่วงใยในร่างกายของตนและทรัพย์สินและพี่น้อง ยังสะสมทรัพย์สิน ยังคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราเจ้ายังจะต้องเกิดอีก แต่ว่าการเกิดของเจ้าต้องดูว่าเจ้าจะต้องใช้หนี้สิ่งเหล่านี้ เมื่อพระองค์ทรงตรัสจบ ก็เห็นว่าเขตแดนของวัดท่าซุงเวลานั้น นับตั้งแต่คลองยางมาถึงยัน ทิศเหนือยันชายไผ่บริเวณวัดเต็มวัด มีหัวคนไม่มีตัว ซ้อนกันเต็มบริเวณวัดสูงกว่ายอดโพธิ์สองเท่า จากนั้นก็ได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในนิมิต ว่านี่คนที่เธอฆ่ามาในอดีตชาติ และก็เธอยังไม่ได้ใช้หนี้กรรม กรรมที่ฆ่าเขาเจ้ายังไม่ได้ใช้หนี้ เพราะเวลาก่อนจะตายเจ้าก็อาศัยความดีคือกรรมที่เป็นกุศลได้กับบุญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการ หนึ่งทานามัยบุญที่การจากการให้ทาน สองศีลมัยบุญจากการรักษาศีล สามภาวนามัยบุญจากการเจริญภาวนาจิตเป็นฌาน เวลาที่จะตายเพราะอาศัยกำลังใจที่เป็นฌานมีอารมณ์เข้มแข็งนึกถึงความดีสามประการร่วมกัน เป็นปัจจัยให้เธอไปสู่สวรรค์และพรหมอยู่เสมอ ฉะนั้นหนี้เก่าทั้งหมดนี้เจ้าจึงยังไม่ได้ใช้หนี้ แต่ถ้าหากว่าเจ้ามีชีวิตทรงชีวิตนี้ถ้าพลาดพลั้งลงไปเมื่อไร ตายลงไปแล้วต้องไปสู่อบายภูมิดูชีวิตว่านี่มีกี่ชีวิตหัวหนึ่งต่อหนึ่งชีวิต เจ้าจะต้องใช้หนี้ในบุคคลที่ไม่สามารถจะนับจำนวนได้ ขอท่านหลายผู้รับฟังลองคิดดู เอาแค่หัวคนวางเรียงกันเต็มบริเวณ ตั้งแต่คลองยางชนถึงไผ่ด้านเหนือที่เจ้าวาดประกาศวันนี้ แล้วมันก็สูงขึ้นไปจนทั้งเลยยอดโพถึง 2-3 เท่าไม่รู้ประมาณเท่าไหร่ พอท่านแจ้งแล้วท่านก็ถามว่ามีความห่วงใยในอะไรบ้าง ในความรู้สึกเวลานั้นก็กราบทูลว่าไม่มีความห่วงใยอะไร ชีวิตเลือดเนื้อ มันจะสลายตัวก็ไม่เคยมีความห่วง ญาติพี่น้องทั้งหลายใดๆก็ไม่เคยมีความห่วง ทรัพย์สินใดๆที่จะห่วงใยก็ไม่มีที่จะห่วงใยอีกแล้ว พอตอบเท่านี้ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแย้มพระโอษฐ์ แล้วก็ทรงตรัสว่าสัมภเกสีนั่นเป็นความทุกข์ที่ถูกต้อง เจ้าจะสามารถหลีกหนีกฎของกรรมเพื่อการใช้หนี้กรรม จากการกระทำความชั่วของเจ้าในชาติอดีตได้ เพราะมีกำลังใจที่มีความรู้สึกอย่างนี้ เสียงองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสแล้วก็ทรงลอยหายไปในอากาศ ความรู้สึกก็กลับคืนตัวกลับคืนมาสู่สภาพเดิม ตอนนี้ความเพลียทั้งหมดรู้สึกว่าหายไป นี่แหละท่านหลายเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับท่าน ว่าความตายนี่มันจะมีกับเราเมื่อไรก็ได้จะไปรอเวลาแก่หรือจะไปรอเวลาป่วยไข้ไม่สบายหนัก นี่ความจริงเวลานั้นอาการมันก็เป็นปกติอยู่ๆมันก็หมดแรงไปทำท่าจะตายเฉยๆนี่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ท่านกันฟัง เพื่อเป็นการศึกษาอย่างหนึ่งถ้าเป็นประโยชน์ นี่รายการหนึ่งก็เพื่อให้ท่านนั้นหลายไม่ประมาทในชีวิต จงอย่าคิดว่าเราจะตายเมื่อแก่ จงอย่าคิดว่าเราจะตายอายุประมาณเท่านั้นเท่านี้จงคิดไว้เสมอว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัส ว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายเราจะตายเมื่อไรก็ได้ สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็รู้สึกว่าหมดเสียแล้วก็ต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่าน